สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ วี นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในโหมดออฟไลน์กันอีก เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมี mod ของรถดับเพลิงนะฮะ จะเรียกว่าเป็นรถบรรทุกก็ได้นะ คันใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นรถดับเพลิงแบบว่าคันใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นรถที่ใช้ในภารกิจทางทหารด้วยนะครับ ชื่อของเจ้า mod รถคันนี้นะครับ มันมีชื่อรุ่นว่า เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่สอง นะครับนี่คันที่ผมกำลังขับอยู่เนี่ยฮะดิบอีด <laughs> คันแบบว่าเบิ่มเทิมบลักกักมากๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาจอดดูตัวรถกันก่อนดีกว่านะครับ รูปทรงก็จะแบบว่าเหลี่ยมๆนะฮะ ออกแนวๆแบบ บึกถึกทึนนะครับแม่ล้อนี่แบบว่าเยอะมากเลยนะฮะ มีทั้งหมดแปดล้อนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะมีล้ออะไหล่อยู่ด้วยนะครับ ใหญ่มากนะ แม่รูปทรงเขานี่แบบเหลี่ยมๆได้ใจเลยนะครับงานมอดนี่เนียนดีจริงๆนะฮะ ฝั่งนี้สี่ล้อ แล้วก็ ฝั่งด้านซ้ายอีกสี่ล้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกท่อฉีดน้ำนะครับ แล้วก็มีบันไดด้วย อ่า เวลาเอาไว้ปีนขึ้นที่สูงนะครับ ตรงนี้ก็ถังน้ำมันนะฮะ ลองยิงสักหน่อย สองแป๊ะ สามแป๊ะ พอแล้วนะฮะ เดี๋ยวระเบิดเอา แม่ไปยิงถังน้ำมันเล่นซะงั้น ด้านหน้านี่ก็จะเป็นไอ้เจ้าหัวฉีดน้ำนะครับ นี่ หัวฉีดน้ำอยู่ด้านหน้ารถเลยนะฮะ แล้วก็สังเกตว่าไฟของเขานี่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ มีทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟไซเรนต่างๆนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันกลางวันอยู่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟ ชอบมากเลยนะครับ ไฟของรถดับเพลิง วิบวับวิบวับ อ่า อันนี้คือไฟนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันกลางวันอยู่มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวจะลองปรับเป็นตอนกลางคืนนะครับ นี่ เอาสักเที่ยงคืนแล้วกันนะ นี่ฮะ ไฟสว่างมากเลยนะครับ ด้านข้างก็มี ด้านหลังก็มีนะฮะ ลองเปิดหัวหน่อย <laughs> วิบวับวิบวับเลยนะครับ แหม เหมาะจะเอาไปช่วยผู้ประสบภัยมาก บุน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 อ่า ลองฉีดน้ำสิ ไม่ครับ <laughs> ฉีดได้จริงด้วยนะฮะ มันไม่ได้ทำหลอกไว้เฉยๆนะ แล้วก็ first person เป็นยังไงบ้างครับคันนี้ อ่า first person นี่เรือนไมล์ใช้ได้จริงนะครับ มีวัดรอบกับวัดความเร็วนะครับ ฉีดน้ำเข้าไป ฉีดเข้าไป อ่า โอ้ สุดยอดเลยครับ ชอบมาก มา ปรับเป็นตอนกลางวันกันก่อน ไม่แน่ใจว่ามันเอาผู้โดยสารขึ้นมานั่งได้หรือเปล่านะครับ อ้าว ผมไปกดโดนอะไรเอ่ย อ่ารู้สึกว่าจะกดไปโดนสนามแข่งนะครับ นั่นไงสนามแข่งเกิดเลย มาไหนๆสนามก็มาแล้วเดี๋ยวลองเทสกันหน่อยนะครับ เอาคันไหนดีล่ะ อันนี้มันเป็นสนามแข่งแบบใหม่ด้วยนะฮะเฮ้ยมีรถโบราณมาด้วยเว้ย <laughs> มีรถโบราณมาด้วย คันนี้แข่งได้ไหมเอาเดี๋ยวผมเนียนเนียนกับคันนี้แล้วกันเขาแข่งกันอยู่สองนะฮะเดี๋ยวเราเนียน มามามาพร้อมครับผม เบอร์รอเลยเบอร์รอเลยอย่าดูถูกรถดับเพลิงนะฮะเอาไปแล้วครับ <laughs> อย่างแรง <laughs> โอ้โหหายวับเฮ้ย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 เนินเนินเนิน <laughs> โอ้โหเดี๋ยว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  รถดับเพลิงซิ่งฮะ <laughs> เกือบคว่ำเลยแฮ่ มามาไหนไหนมาทางนี้ละวิ่งเข้าทางฝุ่นกันเลยครับชนไปตะบองเพชรนะฮะทะลุทะลวง เบรกก่อน เดี๋ยวผมจะลองเรียกผู้โดยสารขึ้นมานั่งนะครับมาดูซิว่าวันนี้มันจะนั่งได้กี่คนนะฮะเอาเป็นน้องโมมิแล้วกัน หนึ่ง สองสามสี่ เรียกมาสี่นะครับ นั่งหน้าหนึ่งอ่านั่งด้านหลังได้ด้วยอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้น่าจะได้อีกคนนึงนะ โอเคแล้วคนสุดท้ายล่ะ โหนได้ไหมโหนได้ปะ โหนไม่ได้ <laughs> คนสุดท้ายขึ้นไม่ได้ครับมันนั่งได้แค่สี่คนนะครับ ก็คือหน้านั่งคู่คนขับเนี่ยสองคนนะครับแล้วก็ด้านหลังอีกสองแค่นี้เอง ลาก่อยนะโมมิ <laughs> เดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อมก่อนก่อนจะออกไปขับกัน อ่ะโอเควิ่งตามมาแล้วกันนะแม่ใจร้ายมากเลยให้น้องโมมิวิ่งตามนะครับ เปิดไฟด้วย อ่า ไปกันเลยบุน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 เดี๋ยวมาซิ่งกันหน่อยนะครับทางตรงๆ จ้า ไปเลยครับความเร็วอาจจะไม่เร็วมากนะครับตอนนี้เหยียบมานี่ยังไม่ถึงร้อยเลยนะครับ หกสิบเจ็ดสิบเฮ้ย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 โอ้โหนายทำไม อยู่เลนขวาแล้วเลี้ยวซ้ายแบบนี้ แม่ เก้าสองครับผม ตรงไปเรื่อยๆฮะ อ่ะขึ้นร้อยแล้วนะครับ อ่ายังพอไหวอยู่ครับร้อยสิบเอ็ดนะครับ จริงๆรถพวกนี้มันไม่เน้นทำความเร็วนะครับเขาเอาเน้นเอาไว้แบบใช้ปฏิบัติภารกิจกันมากกว่านะฮะเฮ้ยด้านนู้นเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับผม อ่ามีสัญญาณกระพริบนะฮะเปิดวอลเข้าไปดูดีกว่า อ่า เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เอ้ยเหมือนมันจะมีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับ
Now I already asked you
เดี๋ยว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 
where shit the motherfucking
ขอดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่าครับไม่กล้าเข้าไปใกล้
Shifted it all yet. Just give me a couple
เอาแล้วไอ้นี่ปืนลอยได้
I'm gonna give you till the end of this sentence, you lying son of a bitch.
เอ้ยทำอะไรครับผม
I swear.
ตัวมันหายฮะ
Walk the fuck away, pal, or you got the same problem.
What exactly is wrong?
เอ้ยทำอะไรวางปืนลง ยางยางเอายิงเอายิง ไอ้นี่ไอ้นี่ปืนลอย สุ่มยิงไปก่อนฮะ มองไม่เห็นตัวมัน
Oh my God! You got no way out, bitch.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวหายไปไหนอะ
Motherfucker!
โอ้ยนี่มีวิชาล่องหนฮะ มองไม่เห็นตัวครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่นะนี่ <laughs> ต่อยมนุษย์ล่องหนนะครับแหม รู้สึกว่าเราจะช่วยเขาไม่ทันนะครับปืนลั่นสลบไปแล้ว <laughs> ลาก่อยเลยเอาไปกันต่อครับ มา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 โมมิขึ้นมา ลึบ เดี๋ยวพี่จะพาไปแว้นไอ้น้อง เดี๋ยวเราไปแว้นทางตรงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดการจราจรไปก่อน ขึ้นมาเลย อีกคนนึงเร็วเร็ว เร็ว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  โอเค เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปตั้งต้นกันตรงนี้นะครับ ทางโล่งๆ แล้วก็เดี๋ยวซัดยาวไปอุบลกันเลย มา รถดับเพลิงนี่ความเร็วเดิมๆมันค่อนข้างจะอืดครับ ต้องโมความเร็วเพิ่มขึ้นมานิดนึง เอาสักห้าสิบละกันนะครับ แล้วก็ทอร์กผมใส่ไปที่สามนะครับ มาดูกันดับเพลิงซิ่ง เดี๋ยวเปิดฝนตกหน่อย จะได้แบบลื่นๆสไลด์สไลด์นะฮะ มา โอ้โห บรรยากาศได้ใจจริง <laughs> โอเค ไปกันเลยครับผม ที ทู วัน โอ้เปิดหัววิ่งครับ รีบไปช่วยผู้ประสบภัยนะฮะ ตอนนี้ความเร็วดันขึ้นมาถึง สองร้อยไหม สองร้อยครับผม ฉีดน้ำด้วย อ๋อ โอ้โห แรงจัดครับผม สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็นของจริงวิ่งขนาดนี้ผมว่าแทนที่จะได้ไปช่วยนี่จะพังก่อนนะฮะ จะชนเอานะเร็วขนาดนี้เอารถไม่อยู่แน่นอน มาเลย บุนบุนบุนนะ ยาวไปครับผม วู้ฮู้ <laughs> เดอะเพลิงซิ่งซ่า ฉีดน้ำด้วยฉีดน้ำด้วยอ๋อ ยาวไว้ครับผม อันนี้ความเร็วผมจูนไม่สูงมากนะครับยังคุมรถอยู่ถ้าใส่เยอะกว่านี้นี่เอารถมาอยู่แน่นอน ดิบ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  จ้า ดิบทางนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> กระแทกฮะ ยาวไปเพื่อน แม่ชอบไฟหวอเขาจริงๆฮะเท่มาก ไปเรื่อยๆติดเทอร์โบไป อ่า รถแรง เว้ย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  เฮ้ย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  คนขับนี่ถึงกับกระเด็นออกนอกรถกันเลย ผมนึกอะไรสนุกสนุกออกนะครับเดี๋ยวจะลองเอาไอ้เจ้ารถดับเพลิงคันนี้ใส่ล้อแบะดูนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะให้แบะหรือเปล่านะลองดูกันเลยแล้วกัน อ่ะแบะได้ด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่ามันแบะได้แค่ ล้อหน้านะครับไอ้ล้อตรงกลางมันไม่แบะตามนะฮะ เอาเว้ยดับเพลิงล้อแบะ เออเอาเข้าไป ได้ด้วย <laughs> แบะอีกแบะอีก เออแล้วก็โหลดลงมาหน่อยโหลดลงมาหน่อย โอ้มันไม่ค่อยเข้าครับ มันไม่มีซุ้มให้เราโหลดลงมารับกับล้อนะฮะ <laughs> มันดูแบบ พิการพิการยังไงไม่รู้นะแล้วถ้าล้อหลังล่ะ อ๋อล้อหลัง แบะได้ครับมันแบะทีเดียวสามล้อเลย โหลดลงมา เออนี่มันต้องอย่างนี้ มันจะวิ่งไหวไหมเนี่ย ดูมัน ดูมันไม่ค่อยเข้ากันไงไม่รู้ฮะลองวิ่งดูหน่อย เอ้ยยังวิ่งได้ด้วย <laughs> แต่เพลิงล้อแบะเออเอาเข้าไป มามามาทางนี้มาทางนี้ เออเอากับเขาสิ เดี๋ยวเลี้ยวกันข้างหน้าครับ จ้า ตรงไป ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีสตันจัมป์อยู่นะครับ ต้องลงไปข้างล่างก่อน อู้ยชนต้นไม้ ลงทางนี้เลยเอ้ย ผมนี่เกลียดต้นไม้ในเกมนี้มากครับมันชนไม่พัง จริงๆต้นนี้มันน่าจะชนพังนะมันจะได้ลุยยาวต่อไปเลยนะครับ โอเคพร้อมครับผมด้านหน้าเป็น stunt jump นะครับมาดูดับเพลิง stunt กัน three two one go ไปเลยฮะ ยาวไปครับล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 บ <laughs> ลบไปเพื่อน วู้ฮู้ โอ้โห โหดับเพลิงยักษ์ stunt jump ลงสวยไหม อือหือ ได้อยู่นะครับ แม่ผ่านด้วยอันนี้มันยังไม่แรงมากนะครับเลยเอารถไหวอยู่ วันนี้เราเล่นรถดับเพลิงนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปคืนความสุขให้ชาวเมืองเขาหน่อยเดี๋ยวไปไล่ฉีดน้ำแก้อากาศร้อนให้เขาหน่อยดีกว่าไปเลย <laughs> มันชนแหลกเลยเว้ยคันนี้ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย <laughs> ไปเรื่อยๆฮะ มาครับชาวเมืองลอสซันโตสมาเล่นน้ำกันนี่แน่
Forgive me.
<laughs> ฉีดน้ำแหลกฮะไปไหนไปไหน
Ah, just in case I wasn't having enough fun already.
โอ้ยไอ้ดีเมาแต่หัววันเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> วูบวูบ วูบหรือว่าเมาอุ้ยเมาเมา <laughs> ถึงกับล้มกันเลยทีเดียวว่าน้ำแรงไปหน่อยนี่แน่ นี่แน่ฉีดน้ำเลย หายร้อนไหมฮะ <laughs> หายร้อนไหม เอาฉีดทั่วๆหน่อยครับผม โอเค ช่วงคืนความสุขให้ประชาชนฮะนี่แน่ <laughs> ฉีดสักกระเด็นเลย นี่แน่นี่แน่ กระเด็นไปซะ
Hey, sorry.
เฮ้ยคุณตำรวจมาคุณตำรวจอยากเล่นน้ำใช่ไหมฮะมาเลย อะไรคุณตำรวจยิงผมทำไมผมมาฉีดน้ำ ยิงผมเหรอ ยิงผมเหรอฮะอย่าให้โมโห <laughs> นี่เด้ ฉีดแหลกอะ ฉีดไม่พอขับชนอีกต่างหาก ไปแล้วเว้ยบุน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  <laughs> ลุงอยู่ไหมลุงอยู่ปะ เฮ้ยลุงไม่อยู่อะครับ โอ้โหวันนี้ลุงหายเฮ้ยนี่ไงนี่ไงลุงเปล่าลุงเปล่าโอ้โห <laughs> ลุงวิ่งสี่คูณร้อยอะ ลุงไปไหนครับลุงมาเล่นน้ำก่อน ฉีดน้ำใส่ลุง เดะ <laughs> ยังยังจะลุก ยังจะลุกอีกกับลุง <laughs> ทำร้ายลุงมากว่าไงคุณตำรวจ อย่าให้ผมโมโห ไปแล้วฮะหนีตำรวจแล้วครับบุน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  หลบหน่อยครับผมหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยเร็วเร็วเร็วตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาอือหืออื้อหือ หนีก่อนหนีก่อน ไม่ไหวแล้วฮะมันมาเยอะเกิน หลบหน่อยเพื่อน หลบครับหลบครับอย่าขวางทางคุณตำรวจ มาอีกแล้วอูยิงไม่โดน คุณตำรวจนี่ก็ขยันทำงานจริงๆ ไปแล้วฮะหนีแล้วฮะบรุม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  ซิ่งไปซิ่งไป ซิ่งไป วินาศสันตโลมาก ไอ้แน่อย่าขวางฮะ อย่าขวางฮะคุณตำรวจเราเตือนคุณแล้ว ยังจะเข้ามาอีกนะ ไอ้แน่ โหดหน้าดู <laughs> หนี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  ไปแล้วไปแล้ว ยาวครับแบบนี้ยาวฮะ ข้างหน้ามีสตันจัมครับไปหนีตำรวจสตันจัม ชนเสาไปก่อนเลยไปกันเลยครับทีมทูวัน โอ้โห ยังไงฮะลงสวยไหม ลงสวยไหมเอาข้างลงเอาข้างลง อือ <laughs> ยังไม่ล้มฮะยังไม่ล้มยังไปได้ต่อนะ นี่แน่คุณตำรวจ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของรถดับเพลิงนะครับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับก็เป็นรถดับเพลิงที่ถูกใช้ทางการทหารนะครับตัว mod นี่ทำออกมาได้แบบว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับทำได้ทั้งฉีดน้ำนะครับแล้วก็เปิดไซเรนนะครับแล้วก็ไฟที่ตกแต่งตัวรถนี่เรียกได้ว่ามาพร้อมเลยทีเดียวนะฮะสุดยอดเลยนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับมาส่งท้ายกันด้วยโรงแรมที่สูงที่สุดในเกม จี ที เอ ครับผมเป็นยังไงไปดูกันเลยวู้ฮู้ โอ้โหลอยละลิ้วฮะลอยละลิ้วมีกระดอนเล็กน้อยครับผม ยาวไปครับตอนนี้ความเร็วนี่ทะลุสองร้อยห้าสิบไปแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม ยาวไปแตะสามร้อยไหม โอ้โหเรียบร้อยครับรถดับเพลิง <laughs> รถดับเพลิงเหยียบสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยาวไปครับผม ได้เวลากระโดดครับผม three two one go วู้ฮู้ โอ้โหไม่ค่อยไกลฮะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ อื้อหือ <laughs> ล่วงเลยแม่ นี่แหละฉีดน้ำหน่อยนึง